ذلك พี่น้องครับอายัดนี้เนี่ยมีรายงานว่าท่านอุมัรอิบนุลค็อฏฏอบนี่จะบอกว่าชาวซะลัฟบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยเวลาที่เขาอ่านอัลกุรอานเนี่ยเขาพยายามจะเอามาใช้กับตัวเองพยายามที่จะถอดบทเรียนเอามาใช้กับตัวเองอุมัรอิบนุลค็อฏฏอบท่านอุมัรอิบนุลค็อฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮ์ท่านใช้อายัดนี้กับตัวเองยังไงพวกเราทราบอุมัรเนี่ยเวลาที่ท่านกินท่านดื่มเนี่ยท่านพยายามจะหลีกเลี่ยงของกินที่มันดีๆเข้าใจไหมครับเพราะอะไรเนี่ยอุมัรเนี่ยพูดว่ายังไงดูวะกัดตะวัรอะอะมีรุลมุอ์มินีนอุมัรอิบนุลค็อฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุอันกะซีรินมินฏอยยิบาติลมะอากิลวัลมะชาริบวะตะนัซซะฮะอันฮาอุมัรนี่เป็นใครเป็นอะมีรุลมุอ์มินีนตำแหน่งเหมือนใครผู้นำประเทศอ่ะเป็นถึงถ้าเทียบก็คือเป็นประธานาธิบดีเป็นกษัตริย์ของรัฐอิสลามในสมัยนั้นแต่เวลาที่ท่านนอนท่านนอนยังไงนอนพักผ่อนเวลากลางวันน่ะมีทูตเปอร์เซียเข้ามาในเมืองมะดีนะห์แล้วก็มาหาท่านอุมัร ไปเจอนะคนก็ชี้ว่าน่ะนอนอยู่ใต้ต้นไม้ไปหาสิไปหาอามีรุลมุมินีนปรากฏว่าอุมัรนอนอยู่เอารองเท้ามาหนุนเป็นหมอนนี่คือประธานาธิบดี แห่งเมืองมะดีนะห์นะปกติแล้วคนที่อยู่ในระดับนี้โอ้โหเวลาจัดอาหารเวลาอะไรนี่จะยังไงต้องมีให้ครบต้องมีทุกอย่างใช่ไหมซึ่งมันไม่ใช่เรื่องผิดในแง่ของการที่แบบว่าให้มันเหมาะสมกับตำแหน่งหรือเวลาที่ต้อนรับแขกเรือหรืออะไรก็ตามแต่อุมัรไม่สนใจเรื่องพวกนี้ซุบฮานัลลอฮ์มีความยุติธรรมมีความหนักแน่นในการดูแลประชาชนอย่าว่าแต่ประชาชนเลยแม้กระทั่งแพะตัวหนึ่งอูฐตัวหนึ่งลูกอูฐตัวหนึ่งที่ตกน้ำในแม่น้ำเนี่ยท่านก็กลัวว่าจะโดนสอบสวนจากอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى เพราะฉะนั้นท่านใช้ชีวิตอย่างนี้เลยเอาอายัดนี้มาใช้ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์บอกว่ายังไงอินนีอะคาฟ อันอะกูนะกัลลซีนะกาลอัลลอฮุละฮุมวับบะคะฮุมวะกะรอะฮุมอัซฮับตุมฏอยยิบาติกุมฟีฮายาติกุมุดดุนยาวัสตัมตะตุมบิฮาที่ฉันทำตัวอย่างนี้ที่ฉันใช้ชีวิตอยู่อย่างนี้ทุกวันเนี่ยเพราะฉันกลัวว่าฉันจะเป็นเหมือนกับบรรดาคนที่อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ตรัสเอาไว้ในอายัดนี้